สวัสดีพี่ๆน้าๆที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะพามายิงปลานะครับ ที่ ลาดกระบังครับ เดี๋ยว รอดูผลงานกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือไม่ โดนนะครับ โดน โดนนะครับ ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่นะครับปลานิล เดี๋ยวผมขอปลาขึ้นแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวปลาก็ไม่ใหญ่นะครับ สงสัยจะมีแต่รุ่นนี้ครับวันนี้ เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปกันนะครับ มีแต่ปลาตัวเล็กๆนะครับลอย นี่นะครับ มีแต่ปลาตัวเล็กๆ เป็นปลานิลไซส์เล็กๆครับ ยังไม่เห็นตัวใหญ่เลย ต้องรอดูครับว่ามันจะมีหรือไม่ วันนี้ เดี๋ยวผมขอย้ายไปขึ้นอีกต้นหนึ่งก่อนนะครับ ต้นนี้ปลาไม่ลอยแล้ว หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมขอลงจากต้นไม้ก่อนนะครับ ไม่รู้โดนหรือเปล่านะครับ โอ้ไม่โดนครับ ปลานิลตัวใหญ่ ยิงไม่โดนนะครับตัวเมื่อกี้ น่าจะรุ่นฝ่ามือนี่แหละครับ เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปขึ้นครับ ปลานิลนะครับ ไม่รู้โดนหรือเปล่า โอ้ไม่โดนอีกแล้วครับ มันขึ้นไกลนะครับ โดนแล้วนะครับ กดถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ นู่นเลยครับ ฟองขึ้นฟอดเลยครับ เดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับตัวปลา ก็พอใช้ได้อยู่ครับ ไซส์ 4-5 ขีด เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนนะครับ